วันนี้เวลา 18:05 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ประทับเครื่องบินพระที่นั่ง เสด็จพระราชดำเนินไปยังท่าอากาศยานทหารกองบิน 41 อำเภอเมืองเชียงใหม่ จังหวัดเชียงใหม่ โดยมีนายนิรัตน์ พงษ์สิทธิถาวร ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ อธิบดีผู้พิพากษาภาค 5 ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 5 ผู้บังคับการกองบิน 41 พร้อมข้าราชการและประชาชน เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ ในการนี้เสด็จขึ้นแท่นทรงรับการถวายความเคารพจากกองทหารเกียรติยศ เมื่อทรงตรวจแถวกองทหารเกียรติยศแล้วประทับรถยนต์พระที่นั่ง เสด็จพระราชดำเนินไปยังศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรโครงการหลวงชนกาธิเบศรดำริ เวลา 18:42 น.เสด็จพระราชดำเนินถึงศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรโครงการหลวงชนกาธิเบศรดำริ จังหวัดเชียงใหม่ ในการนี้ทรงเปิดศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรโครงการหลวงชนกาธิเบศรดำริ ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดตั้งขึ้นบนเนื้อที่ 21 ไร่ 9 ตารางวา เพื่อเป็นสถานที่สำหรับการวิจัยและพัฒนางานบนพื้นที่สูง ทั้งยังจะเป็นศูนย์กลางการวิจัย การบุกเบิกองค์ความรู้ใหม่เพื่อถ่ายทอดประสบการณ์ให้งานโครงการหลวงเกิดประโยชน์ต่อประชาชนและประเทศชาติอย่างต่อเนื่องและยั่งยืน ได้รับการสนับสนุนจากหน่วยงานภาครัฐ รัฐวิสาหกิจและเอกชน เริ่มสร้างเมื่อปี 2563 แล้วเสร็จปี 2565 พระราชทานนามว่าชนกาธิเบศรดำริ มีความหมายว่าเป็นศูนย์รวมการวิจัยและพัฒนาพื้นที่สูง สืบสานรักษาและต่อยอด ตามแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรที่จะสร้างประโยชน์ทั้งแก่ประชาชนบนพื้นที่สูง ประชาชนในพื้นที่โดยรอบ และประชาชนโดยรวมของประเทศ โอกาสนี้ทอดพระเนตรนิทรรศการโครงการหลวงจุดเล็กๆสู่ผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่จะแสดงผลสำเร็จจากการดำเนินงานวิจัยของมูลนิธิโครงการหลวงตั้งแต่ปี 2560 ถึง 2565 ซึ่งพัฒนาการดำเนินงานด้านต่างๆทั้งการพัฒนาชุมชน เศรษฐกิจสิ่งแวดล้อม พัฒนาโครงสร้างพื้นฐานและเผยแพร่องค์ความรู้ทำให้ประชาชนมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นทั้งยังเกิดผลงานวิจัยพันธุ์พืชหลากหลายชนิดมีผลิตภัณฑ์เครื่องมือและนวัตกรรมใหม่ๆการพัฒนาหัตถกรรมและกัญชงตั้งแต่ปี 2536 มูลนิธิได้ส่งเสริมหัตถกรรมชนเผ่าและกลุ่มสตรีกลุ่มแม่บ้านส่วนกัญชงขึ้นทะเบียนพันธุ์ได้แล้ว 8,000 พร้อมส่งเสริมเกษตรกรปลูกแปรรูปและจำหน่ายผลิตภัณฑ์จากกัญชงอย่างถูกต้องพันธุ์พืชพระราชทานได้รับพระราชทานเอเดลไวส์ 10 กระถางและเจนเทียน 4 กระถางเพื่อนำไปวิจัยและพัฒนา ปัจจุบันประสบผลสำเร็จในการศึกษาวิธีการขยายพันธุ์เอเดลไวส์ด้วยการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อจนเจริญเติบโตและออกดอกได้มากกว่า 4,450 ต้น ส่วนเจนเทียนเป็นพันธุ์พืชใหม่อยู่ระหว่างการศึกษาและขยายพันธุ์ด้วยการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อ ทั้งยังมีโรงเรือนรวบรวมพันธุ์พืชพระราชทานสิริวัณวรี Botanical Garden มีพันธุ์พืชพระราชทานกว่า 40 สายพันธุ์ ในการนี้ทรงรับฟังการถวายรายงานเกี่ยวกับการใช้ประโยชน์อาคารศูนย์วิจัย มีอาคารทำการ 7 หลัง อาทิอาคารอำนวยการเป็นห้องรับรอง ห้องอเนกประสงค์ ห้องทำงานคณะผู้บริหารที่ปรึกษา และห้องปฏิบัติงานเจ้าหน้าที่ อาคารปฏิบัติการ 1 มีห้องประชุมขนาดใหญ่ ห้องรับรองวิทยากร ห้องประชุมขนาดกลาง ห้องรับประทานอาหาร และมีห้องสมุด สตูดิโอถ่ายภาพบันทึกเสียง ห้องปฏิบัติงานเจ้าหน้าที่ อาคารอารักขาพืช ใช้วิจัยและพัฒนาเทคโนโลยีการจัดการศัตรูพืชบนพื้นที่สูง งานพัฒนาผลิตภัณฑ์และนวัตกรรม การจัดทำระบบฐานพันธุกรรมบนพื้นที่สูง งานด้านคลินิกพืช ห้องทำการ ศูนย์ปฏิบัติการเตือนการระบาดศัตรูพืชบนพื้นที่สูง และห้องคลินิกพืช พร้อมกันนี้พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้เจ้าหน้าที่โครงการหลวงเลอตอจังหวัดตาก รวมถึงชาวบ้านและเกษตรกรชาวไทยภูเขาเผ่าปกากยอ ซึ่งได้รับประโยชน์จากโครงการร่วมเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระราชปณิธานที่จะสืบสานรักษาและต่อยอดแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรในการพัฒนางานโครงการหลวงเพื่อยกระดับและพัฒนาคุณภาพชีวิตของราษฎรบนพื้นที่สูงตลอดจนราษฎรทั่วประเทศให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นและมีรายได้ที่มั่นคง ในการนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้กองแพทย์หลวงสำนักพระราชวังร่วมกับโรงพยาบาลต่างๆในจังหวัดเชียงใหม่นำพิมเสนน้ำและผ้าเย็นมอบให้แก่ราษฎรชาวไทยภูเขาที่ส่วนใหญ่เป็นชาวลาหูไทลื้อคะฉิ่นอาข่าและดาราอั้งซึ่งเดินทางมาจากพื้นที่สถานีวิจัยและพัฒนาโครงการหลวงในจังหวัดต่างๆทางภาคเหนือโดยพร้อมใจกันแต่งกายด้วยชุดประจำชนเผ่ามารอเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จด้วยความจงรักภักดีอย่างเนืองแน่น